พี่น้องครับ ปาด จะนอกก้อนหมอลำเด้อผู้ลงคนเดินหน้าสองถอยหลังสามแล้วเบิกอาการนะครับอ้าวจะได้ก็แล้วแต่พี่น้องกับความมวลความเซินเมื่อนี้ลูกหลานครับหมอลำเพชรลำเพลินนำมาฝากพี่ตอนน้องอย่างเต็มรูปแบบเต็มโชว์กับศิลปินมากมายกว่า200ชีวิตนะครับเป็นแฟนเพลงพี่น้องอยู่กับลูกกับหลานจนตลอดสอดแจ้งผ่านไปคอนเสิร์ตช่วงแรกนะครับอีกสักครู่หนึ่งเขาจะมีการ รายการโชว์ชุดต่อไปนะครับพวกเราเพื่อนย่านเข้าพร้อมแล้วติดบอกความสุขกับเป็นแฟนเพลงสุขสุขกันแล้วกันนะครับมือเข้าไปพ่อพี่น้องทางกลุ่มพม่าปีอุดรธานี
มาแม่ล่ะมาแม่ ว่าจะได้สิทัก โอ้ ยฝ้าฟังอย่างเดียว
มาจังใดเนาะบาทนี่เนาะ
ฝนหาอย่างมาตกห้ำควัน ขอเสียงผู้มากมวนนะเร็ว ขอเสียงผู้ว่ามีผัวนะเร็ว นั่นผู้ให้หลายจังสั้นละ
พี่น้องหลายตัวละใหญ่
ขันว่ามีผัวคอยสิบอกเด้อ ขันมากล่อๆให้มาเอากับมือกอง เศร้าสองแรงสองให้มาเอากับมือคีย์บอร์ด แต่ว่าขันเรียกก้อนเอาตลอดให้มาเอากับมือเบส ขันเจ้าท่านเลี้ยงเพศให้มาเอากับมือกีตาร์ แต่ว่าขันเอาในตลอดเวลาให้มาเอากับก่อน โอ้ย
เอายาย
ขาเหอะ
เป็นจังไหนมาจังหยังกันละวะ
โอ้ยฝ่ามาฟังล่ำเลยละฝนมาตกห้ำซะ
ขันมาฟังล่ำให้ปูสาอยู่ทางล่างนั่นเพื่อเป็นหน้าที่ของหมอลำเขา
เอาปูทั้งล่างมันก็เห็นหมอลำไก่ เออได้มาปูทั้งเทิง
เพราะมันว่าคักใจมันเถอะ
แม่นแล้ว เอออันไม่ยังอีสิพากันไปใส่ละเนี่ย
เนี่ยใช่
สิไปนั่งคือไปเงี้ยว ที่จะหน่อยนี่แม่นี่จากหมอลำเด้อเจ้าเด้อ
เราก็อยู่สอดแจ้งเยอะแล้ว
โอ้ ไม่ยังเหรอที่นี่ โทษครับเขา ไม่ หมูโทรมาตัวนี้
ไม่อย่างไร
อีแบงโทรมา
เอานับมือวันเถอะ
เออฮัลโหล มึงอยู่ไหนแบง อันกูอยู่ทั้งเวทีหมอลำตอนเนี่ย อันหมอลำเพลลำเพลิน เออเขาเล่นแจ้งคนนี้เขาเล่นแจ้ง เปิดไฟเลนเปิดไฟเลนที่นี่ เออที่มาโลดมาโลดกูที่ปูชาตาเด้อ เออมึงเรียนไปไต่ยังหอดผู้เขียวผลอีปอบ เขาเรียนอยู่นี่บ้านยังคนนี้
อันนาบานะครับ
เออเขาเรียนที่บ้านหน้าบ่าหน้าข้ามนี่แม่มึงเรียนไปไต่ยังหอดผู้เขียวบ้าน ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
มากันแนวไหนเนาะบาเนาะ
เฮ้ยเนาะมึงเบิ่งมือกูได้มึงเบิ่งมือกูกูสิบอกมึงมาหอดอันที่แยกบ้านดุงแม่นบ่ มึงเลี้ยวขวา ออกจากขวาแล้วมึงมาหอดอุดรแม่นบ่ มึงเลี้ยวซ้ายบ้านเนี่ยมึงตรงอุลุดอุลุดมาโลด มึงสิมาเข่าขอนแก่นดอก มึงจังคอยเลี้ยวขวาอีกทีนึง นั่นล่ะ มึงจังคอยตรงมาหนองเลี้ยวบ้านนี่ หอดหนองเลี้ยวแล้วมึงเลี้ยวซ้ายเด้อนี่มึงเบิ่งมือกูนี่ซ้ายเลี้ยวซ้าย นั่นละ มาหอดแล้วจังค่อยเลี้ยวซ้ายอีก
เออ
เออนั่นละ บ้านนาหว้ามึงพิมพ์ GPS วางที่โลดเถอะ
แจ้งก่อนพอดีบ่ฮอด
เออเอาตัวนี้ละ ไอ้น้องมูกระได ไม่อยากมากวาดนี่กระได
กูสิได้ฟังลำจักเทียบ่นี่
เอาที่ได้ฟังอยู่มึงแบ่งกันยากแต่เดี๋ยวนี้
กูอยากฟังลำนี่มึงสิมาเว้าหยัง
มึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
ปานาลูกเขยซื่อๆมึงสั่งมาสิขึ้นเสียงใช่ไหมเถ่าแท้
เอ้าแม่ถอยน้ำแรงกูก็เอาที่นี่ล่ะ บัดเดี๋ยวนี้ก็คุ้มกูคุ้มเอาคุ้มเอาอยู่
กูบอกให้ไปปูสาแต่มึงไปทางตายแม่มึงหยังกูมึงสั่งว่าไปปู
ปูยังอยู่ตารางมันจืน
เอาอยู่ทางทั้งบ่ตื่นสิกูถามมึง
บ่ปูทั้งๆนี่ล่ะ
วันใส่ท้องเสียนไงกับพ่อธรรมดานี่โคตรสก
ร่ำรวยเถอะเนาะ
ร่ำรวยใจหยังท้องความตัวเนี่ย
โอเค
ไปล้างออกตรงที่หันมันบ่ลอกโลดน่ะนะ
ว่ามันร่ำรวยได้ลูกเคยรวยที่สุด
ของเขาอัน99.99เขามากวาดอีกลอกลอกทุนลอกลอกตัวเนี่ย แล้วเราไปเสียงไฮโลพี่น้องเอ้ยบอกว่าจะสักประเด็นต่อกันเพราะนั้นมันก็ดีจะสักประเด็นใช้สงการน่ะนะ เออเอาความใช้มือให้เจ้ามือเขาโลดจะประเด็นให้มันยาก เรียนแล้วก็หูจักที่นี้ตำรวจถือจับไปนับประกันอีกที่เดิมเนี่ย
เอาก็ดีมันตัวไม่เท่ากับลูกเคยดูแลกันดี
มันสิดีใจยังมันยากขึ้นผู้เฒ่าคนนี้แล้ว ไปประกันออกมาพี่น้องหนีตำรวจจะหนีว่าเปลี่ยนจะมากวางอีกแต่ดอก
เป็นจังไง
โอ้ยตำรวจเขามาจับวงไฮโลมันว่าเขากะแลนไปมันจะพ่อเที่ยตำหกตำไหมเขาเจ้ารู้นั่นน่ะ จะตำเปลี่ยนว่าเปลี่ยนแหม
เป็นจังไง
เขาไปสอดต่อหน้าต่อหลังตำโป๊กโป๊ก ตำรวจเขามาถามก่อนเนี่ย
ว่าจังไงครับ
อันตำอย่างละคุณพี่ตำเยี่ยวเก่งโขกเลยว่าสั่น ไปบอกตำรวจเขาไม่มากวางไม่บอก
เราเป็นคนบอกความจริงว่านั่นตัว
เฮ้ยตัวเจ้าเนี่ยมากวางได้ไง แต่ละสอท่อไม่อยู่ใส่นายกไม่อยู่ใส่สิลงเบอร์เนี่ยอยู่ใส่ อาจารย์นี่ได้เบอร์ไหนน้องนายกได้เบอร์ไหน จ่ายหลายปานไหนล่ะ จะปากเขาผู้หากาเบอร์ที่รถจะมีแห้งพี่น้อง เออกาเบอร์ได้กับบ่ได้ว่าดอก ว่าจะแต่ลืมเบอร์ที่เบอร์นี้มันมีแห้งดิ วันนี้ให้ถามเนี่ยพ่อโส
ครับ
อันสิรับยังไหนก่อน
พร้อมสิล่ำล่ะครับเดี๋ยวนี้
ฮะ
พร้อมก็โดนอะไร
พร้อมแล้วจี
เออแต่ว่าปูสากับปูสาถ้าฟังล่ำบ่อยสิปล่อยหมอล่ำแล้ว
คอยเห็นเตียนสู้อยู่บางโดนเห็นใจผู้เฒ่าแน่ อยากฟังลองฟังแล้วเป็นเรื่องเป็นนิทานนั่นแหละ
พร้อมเลยครับได้
นี่พร้อมแล้วจี
แมนสิปล่อยหมอล่ำแล้ว
ที่
มันท่าเจ้าเว้าดิเดี๋ยวนี้
ล่ำเรื่องไหนบ่
มือนี้บ่
จ้า
ล่ำพิเศษมานี่
ล่ำพิเศษ
เรื่อง
ล่ำ
ปลาบูทองปลาบูทอง
ฮะ
ล่ำเรื่องไหม
ล่ำเรื่องไหม
ครับ
เรื่องไหน
ปลาบูทอง
ปลาบูทอง
แมน
เฮ้ย
ไอ้แกกองหลังจากวันนั้นมาล่ำคุณสั่งคุณแผนไปแล้ว
เออ
มือนี้พิเศษ
คอยเคยเห็นตั้งแต่ในโทรทัศน์ในทีวีบัดนี้มาเป็นหมอลำ
แม่นครับ
คอยอยากฟังเอาหมอลำมาเลย
ถ้าไทยเลยได้นางฟังเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาพี่น้อง
ปูสาลูกละ
พี่น้องในรายการโชว์จบแล้วแอลเข้าสู่ทานลำ มีนิทานวรรณกรรมนำมาเสนอทานฝากผลงานปีนี้เพชรลำเพลินรอบปีสี่ นิทานดีปลาบูทองนำมาฝากพี่ตอนน้องในค่ำคืนนี้ จากแรกนำพาพี่น้องพบกับแม่ปลาบู ลูกเน่าลูกกำในน้ำ8 นาทีม้วนม้วนพี่น้อง โอ้ยลูกเอ้ยจะมาหาวเนี่ย
มันมักมวนตัวบัก
ลูกมันโยกมันย้อนพออันนั้นกันพี่น้องครับ
อันรับดีดีด้าปีนา แต่ว่าการรับบดีกับพ่อกันปีใหม่
ผมต้องว่างไง มีระดับฝีมือ
ไม่ ฝนตกขิงข้ากอกกี่เนี่ยบัดนี้
หมอลำค่ะ
หมอลำที่นี่
ค่ะ
อุ้ยเบิ่งคิวมันคือหมอดูแท้
นางลงสีลำ <coughs> พ่อแม่เอ๋ย เสียงคือหองแท้ พ่อแม่เอ๋ยภารกิจก็ขัดข้อง ฟังเอาแน่ป่าบูทองนิทานเยี่ยมแต่ปานเก่า เก็บลำเพลินสีลำเราจ๋าฟังเอาแต่บอลเกมคือกินน้ำที่บ่จาง ตามตำนานบ่ลบล้างหรือเติมแต่งไปทั้งเสริม ตามที่เดิมประเพณีจอยเชียร์ในเดือทาน นา
ไม่หยังนา
ลงลำ
จบก่อนน่ะ เดี๋ยว
เนี่ย
ตัวรับบทเป็นตัวอะไรนั่ง
ป่าบูทองค่ะ
ฮะ
ป่าบูทอง
ปากบูทองจะไหนมาคือปากว่ากระเป๋าเทลูกลา
ป่าพักกระเป๋า บ่มีหนาม
กูเบิ่งจังนึงว่าคือสร้างพันปากไปยังจังแหม
ว้าย นางลงฟังน้ำเขาสิต้มตัวแล้วเนี่ย
เอา โอ้ยเนาะ
กราบสมมาคารวะไปยังพิธีแกนแฟนที่คอยรับฟัง ตัวของนางไอ้นางเรียกว่าป่าบูทอง ได้ลอยคออยู่ในแม่น้ำมหานาทีแห่งนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วพี่น้อง มีลูกคนหนึ่งซื้อเอื่อย ทุกเมื่อชาวบ้านนางเอื่อยสิเอาเขามะเกลือแม่จะมาเลยขาด เอ๊ะมื่อนี้ก็คือเสียสวยเป็นง่ายแล้ว ลูกก็จะเอาของมะเกลือแม่เนาะ แม่หิวเขาพ่อแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
สงสารแต่แม่ปาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาลอยน้ำ เมลันเมลันมาละลายเมลันเมลันมาละลายกูก็กิ้งกูก็กิ้งมึงต้องเต้นตัวกิ้งตัวเนี่ยกูก็กิ้งกูก็แก่มึงต้องเต้นตัวกิ้งตัวเนี่ย กูก็กิ้ง กูก็แก่ มึงต้องโดนส้นตีนแตกกูแน่
ระวังเลย
หัวเราะนักเลงก่อน
ผู้ใดลองคือแต่ไม่แต่ของจริงกูของแก่มึงมาเป็นกูของปลอมติสัน
เอา
อ้าว
อัน
ผู้ใหญ่บ้านบ้านยังก่อนบ้านนาคาบ่
หน้าบา
หน้าบ่ผู้ใหญ่บ้าน
เปียงอ่ะ
ควายผู้ใดมาเล่นน้ำอยู่เนี่ย
ควายจะไหนล่ะล่ะแม่นะนี่แม่
อุ้ยเมียตี
แม่แม่
แม่มึงตัวน่ะน่ะ
แม่บูนี่ล่ะล่ะ
น้ำเลี้ยงปลาบูทอง
จ้า
กูก็ว่ามันเลี้ยงควายดอนสนอก
แม่ไปใส่มากหัวตามากกว่าละเอ้ย
แม่จ๋า
เออ
ใหญ่มาหอดแล้วใหญ่มาสาจังเลยจ้ะแม่
เอาเป็นอย่างขึ้นมาซาแต่ลูก
อุ้ยใหญ่ก็ไปเอาพื้นคนอยู่ในบ้าน
เอา ไปว่าอยู่ใส่อะไรในบ้านน่ะนะ
ผู้ละร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ลาตีผู้ละละแม่
โอ้ย ว่าเพื่อนผายอยู่นั่นเป็นเถียงไม่ล่าตีนั่นน่ะ
เอ้าว่าพื้นอบต ฮะ ว่าพื้นอบตยุย
ตี ว่าเพื่อนว่าจะไหนล่ะลูก
อบตยุยกับอบตอ่อง
เออ ว่าเพื่อนเพื่อนว่าจะไหน
ว่าเพื่อนอะไรอบตอ่องแต่ว่าขี่ที่แม่มันแจกไปว่าแม่
เอาผู้ใดเป็นผู้ว่าเดี๋ยวนี้
อุ้ยส่งใจดาวเขาจะว่าหมดบ้าน อบตอ่องขี่ที่ซื้อเบียร์ไปกินได้ยังเจากของอันมันไม่ห่างงูแต่จะเมาตายเหยียดตายอย่าง
อันนี้ผู้ใดเป็นผู้ว่านี่
ซุ่มใจดาวว่า
ไปฮอดบองใช้ดาวคนเดียวเนี่ย
เพิ่นมาแจกผ้าสบายนั่งล่ำมากันเล่นตาเพิ่นตั้งหลับเพิ่นตั้งฝ่า ซื้อเบียร์ไปกินเงี้ยน
เออ
ขี่ที่หลาย
กี่ที่
ก็นั่งอยู่ใส่โบสใส่ขอเสียงอบต อยู่กับอบตออกแม่ กี่ที่บางมวลเนี่ยคุณก็ได้
เอาไป
ลูกไปสวยหนาวมากกว่าแม่
พ่อใดจะมาลูกไฟดาว
อุ้ยอย่ามาบอกว่าแปดร้อยคน
เมื่อเป็นร้อยได้อย่างแม่
ได้ตายตั้งผมซักผ้า
แล้ววันเย็นเขาบอกว่าอยากเขาเอาพันล่องกับตาพวกนั้น
อุ้ยพัดลมกันกับตาจะได้พัดลมหลายหลายแล้วมันยังกับหลายคือกัน
เออ
อันนั้นมันยังไงได้ตายตลาดกรรมการ
เอา เป็นอย่างที่บายจังสั้น
เอาอีหน่อยมันกลับมากับวิ่งเหนียวจะได้มาบอกหลานจะของอันหลอดที่เงาเงาได้หลอดที่เงาเงา
จะขวางว่าจับคือเก่าป่ะเนี่ย
ไปแล้วไปซื้ออีก200มาเอาหลอดเงาเงาได้ตายตะหมอน พี่น้องเอ้ยพอได้สิบวชทหารไม่ไปบวชน้ำก่อนได้ขอมาเป็นกองบวชหนึ่ง
เอียกระซ้ำหน่อยแม่ถามมึงจากใจเนี่ยแบบเนี่ย
อีอย่างเนี้ย
เป็นอย่างเมื่อมีคิวสองอัน
เอาเจ้าบูจักติอสมมันหน้าหว่าเขาเป็นเหมือนได้ล่ะ
เอาขึ้นมายังสั้น
เอาอสมมันหน้าหว่าสักคิวทางว่าเหมือนได้ล่ะแม่
สามกับสามอันเดียวเท่านั้นละคิวขนาด
เอาไปวิจักคิว
สองคิวเท่ากันที่ปุ่นน่ะ
เอาแม่ ว่าหูจักตี
มาจะไหนอีกล่ะ
ตอนก่อนไปสักคิวทางว่าหนึ่งพอได้โปรโมชั่นตัวแม่
ผมว่าชาติที่แอบมาลูก
โปรโมชั่นสักหนึ่งแถมหนึ่ง อุ้ยเอางั้นเอางั้นเอางั้น
ห่วยห่วยห่วยไปเอาทำไม โอ้โหนะโอ้นะ เอามาเมียเมียเลยเด้อ
โอ้ย เอออบตออก
เนี่ย
ขอบคุณอบต100 บาท ปีหน้าเรียกเล่าอีกเด้อ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่ใส่เนี่ยผู้ใหญ่บ้าน เขาไปล้างบ้านบอกว่านั่นเต้ยย่างเดียวเต้ยย่างเดียวแล้วมันตีป้าแจกเข้าบาท ในยักษ์ประธานอสมเดี๋ยวนี้มา สาคิวว่าถามว่าบอโปงสั่งหนึ่งแถมหนึ่ง มาจบกันแล้วเลยจ้า มาจบกันในผัวเสือเราก็จบไอ้แท้ ขอบคุณแม่ราตรีร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ความผ่าน
เอายากูไหม
พี่ กูเห็นแล้ว
มึงเอื้อนลูกซ่าแล้วจะไปถอยอันจกอันทหาร
พี่กูเห็นแล้วต้มปลาคอไงมาสู่มึงกินอยู่ โอ้ยเราจะมันดีเนาะ
เอา
แต่ว่าอบตกูฝากความไปหาเพิ่นนะ
หาไผ่
เหตุทางใหม่เนี่ยเด้อ
เอ๊ะมาจากไหน
หลุมไหนแก กูมาจังไหน
อันเดียว ประธานอสมมันยังไม่จกซ่าเขาเคยหาผู้ทาง ขอเสียงทีมงานอสมจ้า ว่าเป็นอะไรนะไปเนาะ
เอาว่าแล้วมาหอดแม่ได้อย่างมาสู้แม่กินบ่เมื่อเนี่ย
เอาอีนี่ก็นอนเปียกค่ะเปียกเนี่ยจะค่อยเปียกตุ่มเช่ เมื่อนี่ไอ้ต้มปลาคอใหญ่แม่ละตีนี่แหละแม่
โอ้ นี่บานว่าสมๆนั่นนะ
ต้มสมแล้วกูขี่แตกสองรอบ
ยายจันท่าโมโหหาย ลูกของตัวมันเหตุสวง ป่าพี่ท้อง อีอ้ว มึงเฮ็ดได้ดอกจังได้ เรื่องนี้ปล่อยมาได้ต้องออกไปจัดการหากปล่อยไปนานๆแม่นบ่มีเนอไปได้ อีอ้ว มักหูลูก
เอาแล้วว่ะ
อีลูกมามักดีเอาอีลูกตัวอีลูกอัปปีกูบอกมึงเอาผุนล่างนี่ไหนกูบอกเอามึงมาเอาอย่างบอกหูลูกนี่มึง
มาแนวไหนเนาะ
ทั้งจนทั้งทุกข์ทั้งไห้อีอ้ว
ไอ้หยังอีก
มึงน่ะว่าต้องมาเถียงแม่ ต้องมึงจะเถียงเอาเถียงเอาปากอีอ้ว
เดี๋ยวจะไหนเรานี่ก็เป็นผู้ใด
กับมึงเถียงนี่หนูออกมือนี่กูแม่แต่ท่ากับมึงอีอ้วอีลูกกันดีอีอ้ว
โอ้ย
ปากหูลูกมึงคือกันฮะ
ผู้ใดก่อน อันมึงเป็นผู้ใดก่อน
กันท่า
การท่า
กา
มึงเป็นแม่กูตี
แม่มึงไงอีอ้ว
แม่มึงจังไหนอีกอีปอบ มึงรับเรื่องไหนตรงเนี้ย
กูรู้นักอ้ว
กูรู้ร่างว่ามาแต่แม่มึงใส่ เขารับเลี้ยงป่ากูท้องอีปอบพ่อรอบเมือง
เอา ก็มาบอกแม่สนา
โอ้ย ความกูให้ความหลงลืมแล้วมึงเนาะ
ใช่ละบานี้
คุณ
นี่ยังไง
หัวข้อผีน่ะ
ปลาบูไม่หมู
คุณเย่
แม่จ๋าแม่เอามาส่งแม่ละแม่กินข้าวจะได้แม่
อีน้องสัว อีน้องสารเร็วอีน้องอัปปี มึงเอาเขาไม่ป่ามันบ่ดิเหรอ มันเป็นไหนป่าบ่ดิเหรอ
นี่เป็นปลาบูทองนี่ไง
ป่าบัวทอง
จ้า
มันเป็นแม่มึงสนะ
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
เป็นหยัง
มึงเป็นไผก่อน
อีอาย
ไอ้แม่มึงลงในน้ำแม่หนังมันถ่วมข้อมึงเนี่ย
โอ้ยมันลงถึงตั้งสนะ
มึงฟัง
เหยียบสีไหมกูเปลี่ยน
ว้าว
เอา
ไปนะ
ไม่นะไม่ใช่
คอยจมน้ำ
เอาแล้วกันเลยก็ได้
มันมีดวงเดียว
เดี๋ยวปฏิบัติกูก็เห็นน้ำเขา
เราจะไหนน้อยไง
อีเอ๋ย
จ๋าเหรอ
เอ๋ยบอกกันเทียแล้วว่ามึงยาวเขามาก่อนมันปะบุญ มันนึงกินมันนึงกวนมึงเข้าใจว่าเอ๋ย
เขากับหามาอะไรไง
หาบ้านอีเลย เอ๋ยบอกตัวแล้วแต่ตัวเอาเข้าไปป่าบูนะ แม่อธิษฐีปฏิดาโตเด
น้ำตาไหลอาบแก้ม
ละ ละ มึงเป็นหยัง
กูโศก
โศกแล้วทีเนี่ย
โศกแล้ว
เอาเขาให้มึงแล้วตี
ไอ้มึงหันดิ
เอาให้จังนี้ให้มันไปแต่ศูนย์แท้ไปแต่ให้แท้
เอามันจะให้มันเป็นตาไห้ก็นี่ไงแม่
ได้ไปตาไห้ติ
นี่ขนาดกูที่ฟ้อนใส่ผลนี่มาหันให้
ลูกอีนาลาตีบางเสีย
ลูกอียาลาตี อีสอยดาวอะไรพัดลม อีสอยดาวเนี่ยตั้งผมสักฟ้า
มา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  ไม่อยากนึง กัน มันเป็นแต่ใจขาดที่ลูกลา
โอ้
แบบนี้
บอกกันเลยอ่ะ
มันเป็นเมียมันอะไร
เอา
ว่าเขาไม่แม่กูไม่ผิดแม่มึงวะ เขานี่กูไปขอแล้วหลวงพ่อมามาหันนี่
เอาค่อยๆก็ได้ต้นน้อง
เอาว่ามากูไป
เงียนคำจา เอ้ย
ออกจากเรื่องจากว่ากูไปแล้วนี่ ก็จะว่ามาส่งมาจะไม่
คือจังเขา
มันอยู่ทางไหน
มี บาดใจ
มันอยู่ทางไหนบักชาละวัน
นอก
มึงต้องตายนะ บักชาละวันมึงมาฝีมือกูแท้ๆ
ออกจากเรื่อง
มึงไม่อยู่นี่เป็นบักชาละวัน
เจ้าสาว
เห็นแล้วหัวมึงหัวกู กูต้องระเบิดทำลงไปหามึงแล้วบักชาละวัน บักชาละวัน บักชาละวัน มึงจะบอกว่าจากทำบักชาละวัน มึงจะบอกว่า บักชาละวัน
เดี๋ยว เขาตีนสิ
มามึงเขาติดสิบอก มึงต้องไป
มีคนคนหน้าผากมึงเลยวะ
อย่างนี้
มึงนั่นผู้ใดเดี๋ยวนี้
กูเป็นมาไก่ทอง มึงมาขาแขกนะ
เอาแล้วเรื่องปากกูท้องกับพี่ไก่ท้องอยู่ตี
เอาปากว่าว่าเป็นไก่ทองเหมือนกันเอาไปขาแขกมึงจะมาบอกกู บักไก่ทอง กูที่ขามึงบักชาละวัน
เมื่อกันแม่จากว่ากูไปนี่เลย
เอาแล้ว
มึงจะมาขาแขกแม่มึงแล้วกูเรียกมามาไปไปไป
ฟังคำจ่าว่า
โอ้ยบ่แม่นกูเป็นบักไก่ทองกูสิมาขาแขกกูได้ขาแขกกูมา กูตาย
มันหอนมันหอน
โอ้ยสงสัยสิบ่ได้ขาแขก
ไก่ทอง
ปาติโถ อันนี้เขาหีกู